ข่าวดีมาก กระทรวงแรงงานเสนอครม.เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร มาตรา 33 และมาตรา 39 จากเดิมเดือนละ 600 บาท เพิ่มเป็นเดือนละ 800 บาทต่อเดือน ยังไม่พอ ลดเงินผู้ประกันตน 3 เดือน เหลือเพียง 450 บาทต่อเดือนเท่านั้น ก่อนจะรับชมคลิป กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย จะอัปเดตข่าวแบบด่วนๆ Family Man คุณพ่อมือใหม่
เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 นะครับ ตอนแรกว่าจะรอผลการประชุมครม.แต่ว่าตอนนี้เอา คร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ กระทรวงแรงงานเขาเสนอที่ประชุมครม.นะครับ ช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 กับ 39 นะครับ จะมีการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์บุตรเพิ่มเติมให้นะครับ จากเดิมเนี่ยได้เดือนละ600 บาท จะเพิ่มให้อีก200 บาท เป็นเดือนละ800 บาทนะครับ แล้วก็จะมีเงินค่าคลอดบุตร ให้ จากเดิมเนี่ย 13,000 บาท เป็น 15,000 บาท ส่วนผู้ประกันตนนะครับ ก็จะจ่ายเงินประกันตนนะครับ 3% จากเดิม 750 บาท ก็จะจ่ายเพียงแค่ 450 บาท ลดไป 300 บาท ก็จะ 3 เดือนนะครับ มกราถึงมีนานะครับ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย